สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Fault Section 3 จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการลัดวงจร 3 เฟสนะคะ เป็น three phase fault in system with Zbus matrix นั่นก็หมายความว่าถ้าระบบกำหนดค่า Zbus matrix มาให้นะคะ เราจะคำนวณกระแสวงจรลัดได้อย่างไร หลังจากชมบทเรียนนี้แล้วนะคะ ผู้ชมควรจะสามารถคำนวณกระแสลัดวงจรแบบ 3 เฟสได้ ในกรณีที่มีการกำหนด Zbus matrix มาให้ Zbus นะคะ คือ impedance bus matrix ถ้าระบบมี n bus จะได้เมทริกซ์ขนาด n คูณ n Y bus คือ admittance bus matrix ถ้าระบบมี n bus จะได้เมทริกซ์ขนาด n คูณ n ถ้าระบบมี 3 bus Y bus matrix นะคะ จะมีขนาด 3 คูณ 3 ประกอบไปด้วย y 1 1 y 1 2 y 1 3 นะคะ สมาชิกแถวที่ 1 สมาชิกแถวที่ 2 ก็คือ y 2 1 y 2 2 นะคะ เราจะให้ชื่อว่า yij นะคะ แถวที่ 3 ก็เป็น y 3 1 y 3 2 นะคะ y 3 3 เราให้เป็น yii นะคะ สมาชิกที่อยู่ในแถวเส้นทแยงมุมนะคะ เราจะให้เป็น yii นะคะ ส่วนสมาชิกตัวอื่นๆ จะให้เป็น yij หากไม่มีสายส่งเชื่อมต่อระหว่าง bus I กับ bus J ค่า y เล็กนะคะ ก็คือ admittance ของสายส่งที่เชื่อมระหว่างบัสนั้นจะมีค่าเป็น 0 สมาชิก yij ที่อยู่ในเมทริกซ์ของ y bus นี่นะคะ เราจะนิยามกันว่า I นี่คือแถวนะคะ เป็นแถว I J ก็คือคอลัมน์ เป็นคอลัมน์ J นะคะ จะมีค่าเท่ากับค่าลบของค่า admittance yij นะคะ ก็คือค่าลบของ admittance ของสายส่งที่เชื่อมระหว่างบัส I กับบัส J ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อระหว่าง 2 บัสนี้ก็จะมีค่าเป็น 0 ส่วน YII ซึ่งเป็นสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมนะคะ จะเท่ากับผลบวก summation นะคะ ตั้งแต่ j เท่ากับ 0 ถึง n นะคะ ถ้ามี n bus ก็ถึง n โดยที่ i ไม่เท่ากับ j นะคะ ก็คือเป็นผลบวกของ yij นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ j เท่ากับ 0 ถึง n นะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ถ้าระบบมี 3 บัส y11 ก็คือ y10 บวกกับ y12 บวกกับ y13 ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า yii ก็คือผลบวกของ admittance ของสายส่งทุกเส้นที่เชื่อมอยู่กับบัส i รูปนี้นะคะเป็นตัวอย่างระบบส่งที่มี 3 บัส จะมี generator transformer ต่อเชื่อมมาที่บัส 1 นะคะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อด้วยสายส่งไปที่บัส 2 นะคะ ซึ่งบัส 2 ก็จะมี transformer แล้วก็ generator เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อมาที่บัส 3 นะคะ ถ้าค่าที่กำหนดให้นะคะเป็นค่า admittance เราก็จะเรียกว่า admittance diagram นะคะ แล้วเราก็จะสามารถสร้าง y bus ขึ้นมาได้ตามที่อธิบายมาจากสไลด์ที่แล้ว หลังจากได้ y bus แล้วนะคะ มาทำการ invert matrix เราจะได้ z bus ถ้าระบบมี 3 bus เราจะได้ z bus matrix ขนาด3คูณ3นะคะ แล้วก็มีสมาชิกเป็น z11 z12 z13 z21 22 23 31 32 33 นะคะ หากเกิดวงจรลัดแบบ 3 เฟสที่บัส K ผ่าน impedance ZF ลงดิน สมมุติให้แรงดันที่บัสทุกบัส ก่อนเกิดวงจรลัดเท่ากับ 1 per unit กระแสวงจรลัดที่บัส K สามารถคำนวณได้จากสมการนี้ค่ะ IF เท่ากับ VK 0 หารด้วย ZKK บวก ZF นะคะ VK ก็คือแรงดันที่บัส K ก่อนที่จะเกิดลัดวงจรนะคะ ZKK เป็นสมาชิกที่อยู่ใน Z bus นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดวงจรลัดที่บัส 33 เราก็จะมาดูที่ Z33 ตัวนี้นะคะ ถ้าโจทย์กำหนดให้ว่าเกิดวงจรลัดที่บัส 1 เราก็จะใช้ Z11 นะคะ มาแทนค่าตรงนี้นะคะ ส่วน ZF เนี่ยเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นิยามของ VK0 นะคะ คือแรงดันที่บัส K ก่อนเกิดวงจรลัดนะคะ ส่วน ZKK ก็คือสมาชิกที่อยู่ใน Z bus ที่ตำแหน่ง K แถว K คอลัมน์ K เมื่อเกิดการลัดวงจรแล้วนะคะ แรงดันที่บัส J จะสามารถคำนวณได้จากสูตรนี้นะคะ VJ หลังเกิดการลัดวงจรจะเท่ากับ VJ0 ก็คือขนาดแรงดันที่บัส J ก่อนเกิดลัดวงจร ลบด้วย ZJK นะคะ เป็นสมาชิกแถวที่ J คอลัมน์ที่ K คูณกับ IF หรือกระแส fault หรือจะใช้สูตรนี้ก็ได้ค่ะ ก็เท่ากับ VJ0 ลบด้วย ZJK เป็นสมาชิกแถวที่ J คอลัมน์ที่ K นะคะ คูณกับ VK0 หารด้วย ZKK บวก ZF ซึ่งส่วนนี้นะคะ VK 0 หารด้วย ZK บวก ZF ก็คือ IF นั่นเอง ถ้าเราต้องการคำนวณกระแสที่เชื่อมอยู่ระหว่างบัส I กับบัส J ก็สามารถคำนวณได้จากสูตรนี้นะคะ กระแส fault เชื่อมอยู่ระหว่างบัส IJ เท่ากับ VI ลบด้วย VJ หารด้วย ZB นะคะ VI ก็คือแรงดันที่บัส I คำนวณได้จากสูตรข้างบนนะคะ VJ ก็คำนวณได้จากสูตรข้างบน ส่วน ZB ก็คือค่า impedance ของสายส่งที่เชื่อมอยู่ระหว่างบัส I กับบัส J ซึ่งโจทย์จะต้องกำหนดให้นะคะ หรือจะคำนวณจากสูตรนี้ก็ได้นะคะ คำนวณจากกระแส IF หรือ fault current นะคะ คูณกับนะคะ ในวงเล็บเป็น ZJK ลบด้วย ZIK หารด้วย ZB ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ถ้าระบบมี 4 บัส แล้วเกิดการลัดวงจร 3 เฟส ผ่าน impedance ZF เท่ากับ 0 ลงดินที่บัส 4 จงหากระแสวงจรลัดนะคะ Z bus นะคะ ก็จะมีขนาด4คูณ4แล้วโจทย์ก็กำหนดให้นะคะ Z bus มีค่าเป็นมีหน่วยเป็น per unit นะคะ กระแสวงจรลัดนะคะ เราสามารถคำนวณได้จาก IF เท่ากับ VK หารด้วย ZKK บวก ZF นะคะ เขาโจทย์กำหนดให้ว่าเกิดลัดวงจรที่บัส 4 เพราะฉะนั้น K ตัวนี้จะเป็น 4 นะคะ เราก็ต้องไปหา Z44 มานะคะ สมาชิกตัวนี้ค่ะ Z44 ก็คือ J 0.1566 ส่วน ZF เนี่ยโจทย์กำหนดให้เป็น 0 นะคะ แทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1 นะคะ 1 ก็คือแรงดัน 1 per unit ก่อนจะเกิดการลัดวงจร หารด้วย J 0.1566 นะคะ ก็ทำการคำนวณจะได้ค่าเท่ากับลบ J 6.3857 per unit คราวนี้นะคะลองมาคำนวณแรงดันที่บัส 1 ขณะเกิด การลัดวงจรนะคะ VJ ใช้สูตรนี้นะคะ VJ เท่ากับ VJ วงเล็บ 0 ก็คือแรงดันก่อนเกิดลัดวงจร ลบด้วย ZJK คูณกับ IF นะคะ เราต้องการหาแรงดันที่บัส 1 ก็ต้องแทน J เป็น 1 นะคะ ตรงนี้ก็เป็น 1 K เป็น 4 นั่นก็คือเราต้องไปหา Z 14 นะคะ มาคูณกับกระแส fault แต่กระแส fault เนี่ยเราคำนวณมาแล้วว่ามันคือลบ J 6.3857 per unit นะคะ แทนค่าลงไปนะคะทำการคำนวณ V1 จะเหลือ จาก 1 per unit นะคะ จะทรุดฮวบลงไปเหลือ 0.3755 per unit นะคะ V2 ก็คำนวณเช่นเดียวกัน แต่เปลี่ยนตัว J นี่ให้เป็น 2 นะคะ เพราะฉะนั้น impedance ตรงนี้นะคะ สมาชิกของ Z bus จะต้องเป็น Z24 นะคะ แทนค่าลงมาทำการคำนวณนะคะ จะได้เท่ากับ 0.3825 per unit นะคะ V3 ก็ทำการคำนวณเช่นเดียวกันนะคะ V3 จะเหลือ 0.3244 per unit นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแรงดันที่บัส 1 2 3 ซึ่งเป็นบัสที่ไม่ได้เกิด การลัดวงจร แต่ขณะแรงดันก็ทรุดฮวบลงมาจาก 1 per unit เหลืออยู่ประมาณ 0.3 นิดๆนะคะ หรือเราจะคำนวณนะคะ แรงดันที่บัส J นี่สามารถคำนวณได้ด้วยสูตรนี้นะคะ ก็คือคำนวณจาก VJ วงเล็บ 0 ก็คือแรงดันที่บัส J ก่อนจะเกิดลัดวงจร ลบด้วย ZJK นะคะ คูณกับ VK 0 หารด้วย ZKK บวก ZF นะคะ ถ้าเราจะหาแรงดันที่บัส 1 เราก็จะแทน J เป็น 1 นะคะ แทน J ที่นี่เป็น 1 เป็น 1 สมาชิก Z ตัวนี้ก็จะเป็น 14 นะคะ คูณกับ V4 วงเล็บ 0 นะคะ ก็คือแรงดันที่บัส 4 ก่อนเกิดลัดวงจร หารด้วย Z44 บวกด้วย ZF นะคะ จัดการแทนค่าลงไปนะคะทำการคำนวณจะได้เท่ากับ 0.3755 per unit เท่าเดิมเลยนะคะ ถ้ากำหนด impedance ระหว่างบัส 1 กับบัส 3 ให้เท่ากับ J 0.25 per unit นะคะ เราจะสามารถคำนวณหากระแสที่ไหลในสายส่งที่เชื่อมอยู่ระหว่างบัส 1 กับบัส 3 ได้นะคะ IFIJ เท่ากับ VI ลบด้วย VJ หารด้วย ZB VI ก็คือ V1 VJ ก็คือ V3 ZB โจทย์กำหนดให้ V1 กับ V3 นี่เราคำนวณมาแล้วนะคะ แทนค่าลงไปนะคะ ทำการคำนวณนะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ J 0.2044 per unit นะคะ นี่เป็นกระแสที่เชื่อมอยู่ระหว่างบัส 1 กับบัส 3 มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ใช้ข้อมูลในตัวอย่างที่ 1 แต่เปลี่ยนให้ impedance ZF นะคะ มีค่าเท่ากับ J 0.1 per unit ลองคำนวณกระแสวงจรลัดดูนะคะ ใช้สูตรเดิมแต่แทนค่า ZF นะคะ เป็น J 0.1 นะคะ ก็จะได้กระแส ลัดวงจรเท่ากับลบ J 3.8971 per unit นะคะ แรงดันที่บัส 1 ขณะเกิดวงจรลัดนะคะคำนวณใหม่นะคะ แทน IF ตัวใหม่เข้าไปนะคะ ก็จะได้ค่า V1 เท่ากับ 0.6188 per unit นะคะ ถ้าผู้ชมจำได้ในตัวอย่างที่ 1 V1 นี้อยู่ประมาณ 0.3 นิดๆนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นมาเกือบ 2 เท่านะคะ V2 ก็เช่นเดียวกันนะคะทำการแทนค่า IF ตัวใหม่เข้าไป V2 ก็จะอัพขึ้นมากลายเป็น 0.6 นะคะ V3 ก็จะเป็น 0.58 นะคะ ก็จะได้ผลสรุปว่า ขณะที่เกิดการลัดวงจรผ่าน ZF นะคะ V1 ก็จะลดฮวบลงมาเหมือนกันนะคะ ก่อนจะเกิดลัดวงจรนี่คือ 1 per unit พอเกิดการลัดวงจร V1 ก็จะทรุดฮวบลงมาเหลือ 0.6 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ V1 2 3 ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 0.6 per unit ค่า impedance ระหว่างบัส 1 กับบัส 3 เท่าเดิมนะคะ คือ J 0.25 per unit เราจะหากระแสไหลที่ เชื่อมอยู่ไหลในสายส่งที่เชื่อมอยู่ระหว่างบัส 1 กับบัส 3 นะคะ ใช้สูตรเดิมนะคะ แต่ใช้ V1 กับ V3 ตัวใหม่ที่เราแทนค่าที่เราหาคำนวณมาใหม่นะคะ ก็คือ 0.1688 ลบด้วย 0.5877 หารด้วย ZB นะคะ ที่โจทย์กำหนดให้ J 0.25 นะคะ กระแสที่ ไหลในสายส่งที่เชื่อมระหว่างบัส 1 กับบัส 3 ก็จะเท่ากับลบ J 0.1244 per unit คำถามนะคะ impedance ZF มีผลอย่างไรต่อวงจรลัดแบบ 3 เฟส เฉลยนะคะ กระแสผิดพร่องหรือกระแสลัดวงจรจะมีขนาดลดลง แรงดันที่บัสอื่นๆ ก็จะมีค่าลดจาก 1 per unit ลงไปน้อยลงอะค่ะ คือทรุดฮวบลงไปไม่มาก สรุปนะคะ ในการวิเคราะห์วงจรลัด 3 เฟส ที่เกิด ลัดวงจรที่บัส K ในระบบส่งนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือจะต้องหา Z bus ก่อนนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่ 2 ก็จะเริ่มคำนวณกระแสผิดพร่องนะคะที่บัส K นะคะ โดยใช้สูตร IF เท่ากับ VK0 หารด้วย ZK บวก ZF ขั้นตอนที่ 3 คำนวณแรงดันที่บัสอื่นๆที่ไม่ได้เกิดวงจรลัดนะคะ ใช้สูตร VJ เท่ากับ VJ 0 ลบด้วย ZJK คูณกับ VK 0 หารด้วย ZKK บวก ZF หรือจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้ VJ เท่ากับ VJ 0 ลบด้วย ZJK คูณกับ IF ขั้นตอนที่ 4 เป็นการคำนวณหากระแสในสายส่งที่ไหลเชื่อมระหว่างบัส I กับบัส J ซึ่งเป็นบัสที่ไม่ได้เกิดการลัดวงจรนะคะ คำนวณได้จากสูตร IF IJ เท่ากับ VI ลบด้วย VJ หารด้วย ZB นะคะ ตัว VI กับ VJ ก็จะได้มาจากขั้นตอนที่ 3 นะคะ ZB โจทย์กำหนดให้นะคะ หรือจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะ IF IJ เท่ากับ IF นะคะ คูณกับในวงเล็บนะคะ เอา ZJK มาลบด้วย ZIK แล้วก็หารด้วย ZB มาถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อผู้ชมมาถึงหน้านี้แล้ว ควรจะไปทำแบบทดสอบนะคะ เพื่อทดสอบความเข้าใจของตนเองนะคะ เป็นควิสใน Fault Section 3 Thank you for your attention.